เอาแล้วไง เห็นไหมครับว่า ลาวเป็นไง นะฮะ ก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ไม่จำเป็นพวกคุณอย่าไปนะฮะไม่ต้องไปเที่ยวหรอกครับลาว เที่ยวทางเหนือเราทางอีสานเรา ทางภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันตกประเทศไทยไปให้ครบก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรด้วย เราคนไทยด้วยกัน หรือแม้แต่ชาวต่างชาติคนไทยก็ยังให้เกียรตินะฮะ คนไทยก็ยัง มีน้ำใจให้เสมอ แต่กับลาวเป็นไงฮะ ขาเข้าไป <laughs> มันไม่ปั๊มให้ ขาออกมานะฮะ มัน จะรีดเงิน ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะผมเต่านินจาอยากแนะนำนะครับว่า ไปตามหาตัวไอ้รถตู้นะให้เจอไอ้คันนั้นน่ะนะฮะ ให้เจอเชื่อว่าหาได้ไม่ยากหรอกครับ เจอก็ก็ตึบมันซะ นะ แล้วก็ขับไล่ให้กลับไปทำมาหากินในประเทศลาว ไม่ต้องเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยเป็นขบวนการเป็นแก๊ง นะครับ เป็นแก๊งยิ่งกว่าอาชญากรรมอีก เห็นไหมฮะ ก็ขนาดเขาเข้าไปเนี่ยนะฮะไปไปตั้งหลายที่ตรวจตั้งหลายทาง ทำไมไม่บอกล่ะครับว่าพาสปอร์ตเนี่ยมันไม่ได้จำเข้ามานะให้กลับไปจำเข้ามาใหม่ นะครับเพื่อที่จะให้เกิด สิ่งที่มันถูกต้องแต่กลับเพิกเฉย แต่ตอนขากลับเนี่ยรีดเอาเงิน มันเป็นขบวนการฮะ แบบนี้เจอกันบ่อย แล้วก็พูดกันบ่อย นะ แล้วก็ไม่จดไม่จำ นะ ไป ยิ่งไปเป็นกลุ่มไปเป็นคณะทัวร์เนี่ย มันจะต้องมีหลงอยู่บ้างคนสองคนสาเหตุที่หลงก็คือเขาแกล้งนะ แกล้งเขารู้กัน เนี่ยฮะคนลาวไม่เคยหวังดีอะไรกับคนไทยเลย แล้วทำไมเราจะต้องไปทำไมเราจะต้องไปสนับสนุน ทำไมเราจะต้อง ไปเที่ยวลาว มันเพราะอะไร ก็อยากจะบอกกับคนไทยทุกๆคนนะครับว่า ไม่จำเป็นไม่ต้องเหยียบเข้าไปครับ หน้าเนื้อใจเสือ นะ เราอบอุ้ม เรารับแรงงานลาวเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย ไม่ใช่ว่าประเทศไทยขาดแคลนแรงงานนะฮะแรงงานพม่าเรามีเยอะมาก เพียงแต่ไอ้ข้าราชการไทยเพียงแต่เจ้าหน้าที่รัฐ ไปเหยียบไปย่ำเขาไว้ นะ ถ้าเราตรวจสอบดีๆเนี่ยแรงงานเหลือเฟือแล้วถูกต้องตามกฎหมายอีกต่างหาก แต่เราไม่ทำ ข้าราชการไทยรัฐบาลไทยก็พอกันนะฮะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรในที่สุดคนไทยเดือดร้อนเพราะฉะนั้นงดเที่ยวลาวเสียตั้งแต่วันนี้ นะฮะจะดีที่สุดครับ
ห้าพันบาท
ห้าพันเลยเหรอ
อ้าวงี้ คนที่ไปทำให้ผมทำไงอ่ะ เขาเอาเอาเล่มไปหมดเลย เพราะผมเหมารถจากฝั่งนู้นเนี่ยครับของคนลาวอ่ะ ไม่แล้วพวกผมจะเข้ามาได้ยังไงอ่ะถ้าไม่ปั๊มเข้ามา
เอ้า
เออ
จะเดินเข้าไปได้ไงก็ในเมื่อ เขาก็ต้องตรวจอ่ะ
เออ
เขาตรวจตลอดเลย เขาตรวจตลอดเลยนะ
แล้วผมก็เสียค่าให้คนลาวเป็นคนทำให้ด้วย อะไรนะครับ อ่าฮะ ครับ